ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม แล้วถ้าทำงานมา ยี่สิบ กว่าปี แล้วลาออกหรือ early จะได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วันไหม เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยพอใกล้จะ early หลายท่านก็กังวลว่าเราจะได้รับเงินนะครับชดเชยหลังเกษียณหรือเปล่านะครับ หรือเราจะไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบให้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย อ่า นี่ถามมานะครับ ถ้าทำงาน ยี่สิบ กว่าปีแล้วลาออกหรือ early ล่ะครับ จะได้รับเงินชดเชยไหมนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ การที่เราจะได้รับเงินชดเชยกรณีเกษียณอายุนะครับ หรือเงิน อ่า early retire เนี่ยนะ เวลาเกษียณอายุมันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งมีบัญญัตินะครับ กรณีเกษียณอายุและการจ่ายเงินชดเชยดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง กรณีนะครับ หากนายจ้างนะมีการกำหนดการเกษียณนะอยู่ในสัญญาจ้างนะครับ หรือเป็นนโยบายของตัวบริษัทนะครับ ว่าสามารถที่จะเกษียณอายุก่อนครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ก็ถือว่าการเกษียณเป็นไปตามสัญญาจ้างนั้นๆนะครับ หรือข้อตกลงของนายจ้างกับลูกจ้างนั่นเอง นั่นก็คือถ้านายจ้างมีการระบุว่า ห้าสิบห้า ปีก็สามารถเกษียณได้เลยนะนะครับ ได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายนะครับ ก็สามารถที่จะเกษียณได้ตอนอายุ ห้าสิบห้า แต่ในกรณีที่นายจ้างนะครับ ไม่ได้มีการระบุนะว่าให้มีการเกษียณอายุนะครับ ตอน ห้าสิบห้า หรือตอนอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ กรณี กรณีนี้นะ ทางกฎหมายเองก็มีการกำหนดว่านะครับ หากการเกษียณนั้นนะครับ มีการกำหนดเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดนะครับ ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะขอเกษียณอายุ ได้เมื่ออายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็คืออายุครบ หกสิบ ปี ก็สามารถที่จะ แสดงเจตนายื่นเกษียณได้นะครับ โดยจะได้รับเงินชดเชยนะครับ ตามกฎหมายเช่นเดียวกันนะนะครับ โดยเงินชดเชยตามกฎหมายจะได้ตามระยะเวลาการทำงานนะครับ ทำงานมาครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปี รับเงินชดเชย สามสิบ วัน ทำงานมาครบ หนึ่ง ปี แต่ไม่ครบ สาม ปี ได้รับเงินชดเชย เก้าสิบ วันทำงานครบ สาม ปี แต่ไม่ครบ หก ปี ได้รับเงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ทำงานครบ หก ปี แต่ไม่ครบ สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ทำงานครบ สิบ ปี แต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สามร้อย วัน ทำงานครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วัน เท่ากับว่าเนื่องจาก ทางคุณพี่นะพิมพ์ข้อมูลมาเนี่ย ผมไม่ทราบอายุนะครับ จึงตอบง่ายๆเลยว่าถ้าอายุของคุณพี่นะครับ หกสิบ แล้วก็สามารถยื่นขอเกษียณได้เลย นะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่านายจ้างจะไม่จ่ายนะ ปรึกษา เอช อาร์ ก่อนนะครับ แจ้ง เอช อาร์ ว่าจะขอเกษียณนะ ขอ early นะครับ โดยได้รับค่าชดเชย นะ ถามว่า เอช อาร์ เป็นยังไง ถ้า เอช อาร์ บอกว่าไม่มีนโยบายนี้นะครับ กางกฎหมายให้ เอช อาร์ ดูเลย บอกเลยว่าตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเขามีบัญญัตินะนะครับ ไปดูมาใหม่ นะครับเขาถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้รับเงินชดเชยจริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้ง กรมแรงงานนะครับ ปรึกษากรมแรงงานก่อนก็ได้นะครับ ว่าอายุครบแล้วรายละเอียดอะไรครบแล้ว ต้องการแสดงเจตจำนงที่จะ early นะ ต้องการที่จะ ออกแล้วหรือเกษียณแล้วนะครับ ขอรับค่าชดเชยด้วย แต่กรณีที่เราอายุยังไม่ครบ หกสิบ ปี นะครับ แล้วในสัญญาจ้างนะไม่มีระบุนะครับ หรือระบุมากกว่า หกสิบ ปี เราลาออกไม่ได้รับค่าชดเชยใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่สะสมการทำงานมาศูนย์เปล่านะ ไม่ได้ตังค์นะครับ เพราะนั้นต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ ผมเข้าใจดีว่าในการทำงานเนี่ยยิ่งทำงานมานานเนี่ยนะครับ บางทีมันเบื่อเนาะ เบื่อแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่อยากทำงานแล้ว อยากจะรีบๆออกนะ ลาออกนะ แต่การลาออกแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันก็ อีกอย่างหนึ่งออกไปปุ๊บก็อายุเยอะแล้วนะ ไม่รู้ไปทำอะไรนะ อย่างน้อยๆทำงานอยู่ แล้วก็สะสม แล้วก็รอวันเกษียณนะครับ ได้รับเงินชดเชยนะ สี่ร้อย วัน มันก็ยังดีกว่านะ ใช่ไหม ได้เงินก้อนมานะครับ ก็กัดฟันทนทำงาน ก็ ผมไม่รู้อายุนะ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะ ระบุได้นะครับว่าตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วเข้าเงื่อนไขไหนนะ แต่นี้บอกคร่าวๆเงื่อนไขคร่าวๆไป ทุกท่านเหมือนกันหมดนะ เงื่อนไขเหล่านี้นะครับ เหมือนกันหมดนะ ถ้าเกิด เอ่อ คืออย่างบริษัทเปิดใหม่ ผมทำงานอยู่บริษัทเปิดใหม่เนี่ย เขาไม่มีระบุเกษียณนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นบริษัทแบบใหม่กิ๊บเลย แล้วก็รับแต่คนรุ่นใหม่ ซึ่งกว่าจะเกษียณเนี่ย ก็คงอีกหลายสิบปีอ่ะนะ อีกนานน่ะ เพราะฉะนั้นบริษัทยังคาดไม่ถึงเนี่ยนะครับ เขาก็เลยไม่มีระบุเอาไว้ นะ ซึ่งแม้จะไม่มีระบุเอาไว้ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมันใหญ่กว่ากฎหมาย กฎบริษัทอยู่แล้วนะครับ เขาคุ้มครอง ลูกจ้างทุกคน เพราะนั้น นะครับ จะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับ สองกรณีนี้นะครับ ลองดูว่าเราเข้าเงื่อนไขไหนนะครับ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขไหนเลย ลาออกไปไม่ได้รับเงินชดเชยนะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะ เราอุตส่าห์ทำงานมาสะสมนะครับ จำนวนการทำงานมาถึง ยี่สิบ ปี อย่างน้อยๆออกไปมันต้องได้อะไรบ้างแหละนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับ เรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่ามันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับ เรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับ ต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับ หรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับ ไม่เชื่อไม่คลิก ไม่โอน ไม่โลภนะครับ คุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับ เมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับ ให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกทุกยอดนะครับ มีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับ อย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับ เอาเงินคุณไป เพื่อที่จะดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมด เพราะนั้นไม่เชื่อนะครับ ไม่โอนเด็ดขาดนะครับ